สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่ให้เจะเลี้ยงลูกแพรคือกระปูย่ามหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พญาทิตบ่ได้ไปตลาดกล้วยตลาดง้อดอกมื้อนี้นะ สิพามาเยี่ยมชมฟาร์มของเจ้าของนี่แหละ เปิดคือเก่า ขายคือเก่า เด้อพี่น้อง มาเบิ่ง ว่าควายตัวเก่าเลยละงามๆคือเก่านี่ละ คูลูคีรีคือเก่านี่ละเอา เบิ่งเอาพี่น้องป้องไป ผู้ใดสนใจก็มาเด้อโทรเข้ามาหาพญาทิตได้ 0801794889 คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องป้องไปเอ้ย อ้าว สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 19 เมษายน 2566 มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง ควายเผือก ใหญ่ๆงามๆ สิมาเปิดให้พี่น้อง สิมาเปิดให้พี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ อยู่คอกเด้อ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นกำลังอาบน้ำแต่งตัวก็อยู่ ก่อนอื่นกะนี่ไปชม ควายพญาทิตก่อนคอกควายบ้านๆคอกควายไม่ยุค่ายตาติเติดนี่ล่ะ นี่ ผู้ใดสนใจกะนี่ ควายทองนะครับ สูง140ทองใกล้6-7 เดือนอันนี้กะทอง อันนั้นกะทอง อันนั้นกะทองอันนั้นกะทอง ฝากพี่ตอนน้องคือเก่ายังลูกหล่ะ นี่เด้ทอง ป๋าปังแปดริ้วนะครับป๋าปังแปดริ้วอันนั้นทองไม้นะครับสองตัวนั้นทองไม้ พี่น้องปองป่ายเอ้ยแดดก็ฮ้อนกล้วยก็บ่ได้ออกจากคอก ทุกยากปากหมอง น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมครับ ผสมมังกรขาวไว้นี่ อันนี้ดอกคูณเสียงแคนนะครับ ลูกตัวแม่ทั้งสอง คนอันนี้ก็ลูก ลูกไส้ลูกสาวน้ำโศก อันนั้นก็ลูกโศกมงคลเอ้ยลูกโศกมงคล อันนี้ลูกภูเขาไฟแหม่ลืม อันนี้ลูกโศกมงคล อันผู้สาวท้องสร้างอุดร สูง130นิดๆอันนี้ลูกโศกมงคลเบิ่งอีพออีแม่อีพออีแม่อีปูอีญาตันคูรูอยู่ลูกโศกมงคล อันนี้ลูกกลมดอก ลูกตัวผู้ กับพอดีงามอยู่พี่น้องป้องป่ายเอ้ย ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ เอาพญาสิทธิ์สิพาไปเบิ่ง ควายลอนควายลอนควายเผือกควายเผือกสวยๆเลิศๆพี่น้อง อันนี้ลูกสร้างอุดรนี่พี่น้อง ลูกสร้างอุดร เปิดอยู่
คือดิ
25
มือขาด
อันนี้ลูกมังกรขาวพี่น้องป้องปายเอ้ยมาเบิ่งเด้อพุ่นนะ เขากับเขากระแล้วย่างดีเรียบกะงาม พุ่นเนี่ยควายรอนควายรอนควายเผือกควายเผือกบ่มีจุดจักจุด เบิ่งหางปีปันซ้ำฟ้ามือจักเดือนแล้วอ้ายนี่
10 เดือนครับ10 เดือน
10 เดือน10 เดือนยังปานนี่ทอ12 13 14 เดือนสิซ้ำใด
สูง120
สูง120ซื่อๆบ่
โอ้120คือ
120 บาท สูง120เพิ่นสิเปิดไลฟ์มาได้นี่
เปิด55
เปิด55พี่น้องคุณน่ะเขากับเขาแก้ว งามงามอัตลักษณ์ควายเผือกชัดเจน เบิ่งเนี่ย บ่มีแต้มบ่มีจุดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อนี่เด้อเด้อมาเบิ่งพี่น้องป้องปายเอ้ย ควายเผือกควายเผือกช้างงามในป่าช้างงามในป่า ล้างกะปีเอ็ดเลข เง่าอยู่พี่น้อง หลังปีเลียดเสียดอยู่มันงามเล็บขาก็ใส่ได้อยู่เด้ งามอยู่พี่น้องเอ้ยแม่เบิ่ง ผู้ใดชอบควายเผือก ช้างงามในป่าเผือกนะครับตัวใหญ่ซ้ำสร้าง10 เดือนหนึ่งพี่น้อง เปิดไว้55สนใจติดต่อได้เด้อ หมายเลขโทรศัพท์
088
088
676
676
0730
0730ห้อยนกคือเก่าครับผมคุณแม่นกนะครับ เบิ่งงามงามผู้น่ะเชิดดีฮู้ฮู้ควายกับฮู้ครับพี่น้อง ข้อตันจือลือเอิกบักพร้าวก็ได้เบิ่งเอิกบักพร้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ข้าวไงข้าวไง
เอิกบักพร้าวกับบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับผู้ใดอยากได้สร้างงามในป่าเผือกสร้างเผือกในป่างาม พี่น้อง มาทางนี้สิมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งบาทนี่ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งแม่ลูกผู้ อ้าวนี่มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นี่
โอ้ลูก
เอาลุกลุกลุกเอาลุกลุกเลย ลุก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 อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน เด้อพี่น้องเบิ่ง อกอ่องตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับ สูง139ประกันที่138พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งควายงาม ลูกผู้นะครับลูกผู้แต่ว่า ท้องเพิ่นว่าท้องนะครับเพิ่นว่าท้องแล้ว
ตอนท่านตรวจ
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเบิ่งนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็
ผสมแล้วผสมแล้ว
ติดต่อได้เบอร์แม่นกคือเก่าหั่นล่ะอ้าว เบิ่งเอาถึงว่าท้องอยู่นะครับคิดว่าน่าจะท้อง เบิ่ง พกหางกับบักไงพี่น้องเอ้ย หาซ้ำนี่เสียกสิหาจะหาซ้ำนี่บ่ได้ก็จะหาซ้ำใดดัก สูงใหญ่ยาวเล็บเล็บก็โอเค หางกับบ่หลอก หางกับบ่หลอกขอกกับบ่หางหางกับบ่ดอกพี่น้อง หางสีธรรมชาติมีแซมหน่อยนึงนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อย
ประกันหางดอก
ประกันหางดอกพร้อม เบิ่งพี่น้อง ใหญ่ๆอ่างๆ แม่ลูกลูกกับวันเศร้านมน่ะมีทองแล้ว
ลูกจอซัน
ลูกเจ้าซันนะครับลูกชายเจ้าซันนะครับผม นี่เบิ่งเอาพี่น้อง สวยสวยงามงาม เอาติดต่อ นกได้คือเก่านี่มาเบิ่ง ควายยักษ์ควายใหญ่ควายใหญ่ควายยักษ์นี่ก็เปิดคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นี่ควายยักษ์ควายใหญ่อันนี้สูง145 146ประกันที่145พี่น้อง พึ่งผสมตัวนี้ก็ได้สาพึ่งผสมตัวนั้นผสมผ่านรอบแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ผสมมังกรขาวไว้ แม่นบ่มังกรขาวแม่นบ่ นี่ผสมมังกรขาวไว้ผ่านรอบแล้ว พี่น้องป้องไป แต่สนใจก็ ทักๆด่วนๆ หรือสิติดต่อมาเบอร์โทร 0801 0801794889ก็ได้หรือเบอร์โทรแม่ยำนกก็ได้ นมอ้วนต้นเอียนเตียนนมครบคือเก่าพี่น้องป้องไป งามอยู่ดิ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้
ราคา ว่าท่านบอกเองราคา
ราคาเท่าใดก่อนลืมถามราคา
75
เปิดไว้ที่ 75,000 บาทนะครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง เอานี่ต่อรองได้
นี่กล้วยลูกแรกนี่นะ
ควายลูกแรกครับควายลูกแรกนะครับเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง
ลูกที่สองในท้อง
ลูกสองอยู่ในท้อง ซื้อสองได้สามพี่น้องเอา สนใจติดต่อได้นี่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 เบิ่งเอา
เกิดจมออกหรอกท่านหลัง
เหยียกขี้ตมออกลอกบ่ทันล่างเอาตามธรรมชาตินี่ละเอา ควายน้อยเกียกตมกินนมบ่อิ่มเพิ่นว่านี่เห็นบ่เบิ่งเอาหน้าเป็ดหน้าตาเป็ด งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ยสูง139ประกันที่138นะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องป้องไป สนใจติดต่อได้เด้อ เอามาเบิ่งควายลอนควายหลำควายลำควายลอยดีคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยเขาแก้วได้พี่น้อง เขาแก้วงามฮู้ฮู้ฮู้แห้ง เปิดไว้55เพิ่นว่า นี่พี่น้อง
พยายาม
นี่พี่น้อง ดังกระดำอกแก้วได้ครับ งามอยู่พี่น้อง หางกับพี่เพิ่งเอาหาง หางกับซ้ำกันกับมือเลย โกงหาง10 เดือนนะครับ เปิด55แม่นบ่ สวยงามอลังการงานสร้าง สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ที่ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่สุข มีความสุขเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม